พิพัฒน์หนุนคาสิโนนะ อันนี้นะพิพัฒน์รัชกิจประการตอนนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะเขาก็เป็นคนระนองเขาสนใจว่าการเปิด
เขาเป็นคนสตูล
เราไปอยู่ระนอง
ไม่ได้อยู่ระนองอยู่สตูลแล้วก็ไป แผ่อิทธิพลไปที่พัทลุง ก็ไปปะทะกับนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแล้วก็ไปเพลี่ยงพล้ำ
แล้วทำแล้วทำไมไปใหญ่ไปใหญ่ที่ระนองอะ
ระนองก็เขาต้องการอันดามันทั้งหมดพี่ เป้าหมายของเขาก็คือว่าระนอง พังงา กระบี่สตูลภูเก็ต
อืม
แต่เขายังทำไม่สำเร็จ
อืม
โดยเฉพาะลูกน้องเขาที่พัทลุงดันไปกดบัตร ให้คนอื่นกดบัตรแทนร่วงไปสองคนเลย
อืม
รวมถึงเมียเขาด้วย
แกพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex ค่ะคาสิโนถูกกฎหมายในภาคแรงงานเนี่ย
พี่พี่ไม่ได้คิดจะทำเองใช่ไหม
เขาบอกว่ามันเป็นอาชีพให้คนในพื้นที่ เช่นถ้ามีหนึ่งคาสิโนเนี่ยเท่ากับสร้างเมืองใหม่ที่หนึ่งเมือง แรงงานคาสิโนไม่น้อยกว่าหมื่นคน ประเทศไทยมีห้าภูมิภาค เราต้องสร้างคาสิโนห้าภาคแม่งเลย
อืม
เท่ากับการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น คน รวมถึงค่าแรงกลุ่มแรงงานจะสูงขึ้นกว่าแรงงานทั่วไป เพราะเป็นแรงงานภาคบริการแรงงานมีฝีมือต้องการเฉพาะเจาะจง พิพัฒน์ก็บอกว่าเป็นการสร้างสถานบันเทิงครบวงจร คาสิโนเนี่ยจะดึงรายใหญ่เข้ามาลงทุน เพื่อสร้างสถานบันเทิงขนาดใหญ่ มันสร้างความเจริญให้กับพื้นที่ตั้งและประเทศไทยนะ ต้องดูความเหมาะสมในการเลือกด้วยนะว่าจะสร้างที่ไหนจังหวัดอะไร ต้องเลือกจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว รองรับนักท่องเที่ยวได้ ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่จังหวัดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากนัก เช่นจังหวัดเมืองรองๆอ่ะ เช่น เพื่อจะอัดคนให้ไปเที่ยวมากขึ้น กระจายจากเมืองหลักๆออกมา จังหวัดที่ถูกเลือกอาจจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น สนามบิน คือเราหนุนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ การมีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ย มันสร้างเศรษฐกิจ และต้องมีทั้งห้าภูมิภาค จะดึงนักท่องเที่ยวที่นิยมการละเล่น การละเล่นเนี่ยเขานั้นไม่ใช่คาสิโนนะ คาสิโนไม่ได้เรียกว่าการละเล่น
เรียกว่าการพนัน
เอ่อจะเป็นการละเล่นรูปแบบใหม่เราจะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยมากขึ้น แล้วจะการดึงสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาอยู่ในทางที่ถูกต้อง ลดความขัดแย้ง โดยเฉพาะพนันออนไลน์ที่มีเม็ดเงินมหาศาล สิ่งที่ตามมาคือป้องกันนักเสี่ยงโชคของไทยที่ออกไปเล่นในต่างประเทศ ให้มาเล่นในเมืองไทยเอง ต้องตั้งเงื่อนไขให้ดีนะในการใช้บริการหลักๆเลยนะ ต้องมองว่าคนไทยเนี่ยใช้บริการคาสิโนในประเทศจะต้องมีอาชีพเป็นหลักแหล่งฐานะปานกลางถึงมั่นคง เงินต่ำเงินน้อยเท่าไหร่นี่ไม่ได้นะ เพื่อให้เกิดความเสี่ยงกลุ่มเปราะบางนี่ไม่ได้
อืม
รัฐบาลจะต้องได้รัฐบาลเนี่ยจะได้สถานบันเทิงครบวงจร รวมคาสิโนนะ มันเป็นรายได้จากภาษีที่สามารถจัดเก็บได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์เป็นต้น อันนี้ดีหมดเลย
อืม
สีชมพู ใส่แว่นตาสีชมพ
พีู่ก็ใช้เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยไปเลยสิครับ
เออ
ต่อจากรอบที่แล้วเป็นเรื่องกัญชา รอบหน้าเลือกตั้งเนี่ยพี่ประกาศเลยนี่เป็นนโยบายเอกของพรรคภูมิใจไทย
อืม
คาสิโนถูกกฎหมาย แล้วจะได้ดูกันว่าประชาชนเขาเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยถ้าพี่มั่นใจขนาดนั้นว่ามันดีขนาดนั้นเนี่ยพี่เอาเลยแต่ถามพี่คำเดียวว่าพี่ไม่ได้คิดจะทำเองใช่ไหม ที่พี่พูดนำร่องมาทั้งหมดเนี่ยเพราะพี่มีเงินมากพอที่พี่จะทำได้ในทุกจังหวัดเลยอะ
ไม่ ไม่ไม่
ทรัพย์สินพี่กับทรัพย์สินเมียพี่เนี่ย
พิพัฒน์เป็นคนหาดใหญ่อะ
อ๋อ
ไม่ไม่ทำเองเป็นรัฐมนตรีไม่ทำเองไงมีห้าภาค
ก็เขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีตลอดไปนี่พี่
อืม
และขนาดนี้เมียทำได้ไหมล่ะเมียทำได้เมียถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเมียกดบัตรแทนกัน
อืม ไม่หรอกเราธรรมะเรา
เมียเดินเข้าไปในตมแล้วเมียยังกดบัตรอยู่ที่สภาเลย
อืมแล้วธรรมะชาวพุทธควรหยุดคาสิโน
มันไม่ใช่เรื่องพุทธไม่พุทธหรอกมันเรื่องผลกระทบทางสังคม
อืม แล้วจังหวัดรองเมืองรองเมืองรองเอาที่เอาที่ระนองมาเมืองรอง
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ระนองมีครับ
ระนองมี มีสนามบินมะ ระนองมีภูเก็ตมีมีมะ
มีครับ
กระบี่มีมะ
กระบี่มีครับ
โอ้ยพอดีเลยอืมอื
สนามบินสวยด้วย <laughs> พังงาไม่มีสตูลไม่มี
ม คือถ้าคนเราคิดว่าความเจริญเนี่ยโดยการใช้อบายมุขนำหน้าเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็สเตออะ
พัทลุงไม่มี อืม
นึกออกป่ะเราสามารถสร้างความเจริญได้อ่ะ
แต่มันได้จ้างงานมากมายมหาศาลนะพี่เรากำลังพูดถึงคนที่จะมีงานทำ
แล้วและผลเสีย และผลเสียที่ตามมา
ก็อย่าไปพูดมันสิพูดผลเสียใครจะให้ทำล่ะ
มันมี ฉันถามว่ามันจะมีผลเสียที่ตามมาจากคาสิโนห้าภูมิภาคไหม
ฉันพูดว่าคนจะมีงานทำเยอะแยะเลยนะอัญชล
อุ๊งอิ๊งบอกทำซอฟต์พาวเวอร์
ี อืม
ทำมันไปเลยทั้งทั่วทั้งประเทศไทยหนึ่งหนึ่งจังหวัดหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ใช้เงิน
อืม
ห้าพัน กว่าล้าน
หนึ่งจังหวัดน้อยไปก็พูดหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลย
เอ่อหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ใช้เงิน ห้าพัน ล้านพิพัฒน์บอกว่าทำคาสิโนห้าภาค
อืม
ฉันถามว่าเราเคยพูดถึงว่าคำว่าอีกด้านหนึ่งไหม
อืม
หนึ่งจังหวัดหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์กับเงิน ห้าพัน ล้านคาสิโนห้าภูมิภาคเนี่ยดีอย่างโน้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มันเคยคิดกันบ้างไหมว่าแล้วถ้ามันไม่ดีล่ะ
เออ
ถ้าเลวร้ายที่สุดแล้วมันไม่ดีอ่ะ เราเอาคืนกลับได้ไหมอ่ะเรามีการเปิด Public Hearing ไหมอ่ะ
อืม
เรามีการแบบว่าถามกันไหมว่าเอาไม่เอา
ประสบการณ์ที่คนอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นทำมามันใช้ศึกษาได้ผลกระทบเป็นอย่างไร
แล้วไอ้ของแบบนี้ก้าวไกลพูดไหมอ่ะ
อืม
เรื่องทักษิณเนี่ยปิดถนนพูดไหมอ่ะเรื่องอุ๊งอิ๊งไปเนี่ยพูดไหมอ่ะเรื่องคาสิโนเนี่ยพูดไหมอ่ะคนรุ่นใหม่อ่ะเออแล้วถ้าเกิดมีคาสิโนมีคาสิโนแล้วยาเสพติดห้าเม็ดเกิดมียาเสพติดนะ
นั่นพูด อืม อืม
มีกะหรี่อ่ะ
ไม่มี
กะหรี่ชายกะหรี่หญิงอ่ะ
กะหรี่ไม่มี
กะหรี่เด็กอย่างเงี้ย
กะหรี่ไม่มี
การกะหรี่นายโยงแล้วกัน
เราไม่เจอมาเฟียไม่มี
เออ เออ
เออไม่มี
อาวุธสงครามอ่ะ
ไม่มี
แรงงานต่างด้าวอ่ะ
ไม่มีจ่ายเราหมด
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะเออ
<laughs> เจอทุกวัน
เราเคยพูดบ้างไหมอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะไอ้ที่บ่อนคาสิโนทุกวันเนี้ยเปิดกันโครมโครมโครมที่ริมชายแดนปอยเปตอ่ะนักการเมืองไทยอ่ะ มีหุ้นไหม
มี
เออ
มีเส